สวัสดีปีใหม่ค่ะ เส้นทางบันเทิงเทปแรกอยู่กับแก้มยานิสาเองค่ะ และแก้มสรุปละครดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ทุกคนได้ชมกัน ไปชมกันเลยค่ะ
ยืนยันกับทุกคนว่าตัวตนจริงๆของฉันเป็นใคร
เตรียมพบกับเล่ห์ลวงที่คาดเดาไม่ได้กับละครลวงจากค่ายมงคลดีโปรดักชั่นแผนลวงของใครจะแน่กว่ากันจอสระอึ้งแน่นอนค่ะเติ้ลตะวันภูมิใจนำเสนอเคมีใหม่ของคู่พระนางยูโรยศวรรษและการณัฐชาที่แม้ว่าจะเป็นเรื่องราวการแก้แค้นของสองครอบครัวแต่บอกเลยว่าเคมีหวานฉ่ำมีโมเมนต์ให้ฟินแบบไม่รู้ตัวบ้านคู่ยูการลงเรือคู่นี้ตั้งแต่เปิดโผเลยละค่ะและเรื่องนี้ยังได้นักแสดงฝีมือดีอย่างแหม่มวิชุดาที่หวนคืนจอ เจ็ด เอช ดี ในรอบ ยี่สิบ ปีพร้อมฟาดฟันกับนางเอกแบบถึงพริกถึงเครื่องเลยค่ะ
ผมตื่นเต้นนางเอกผมสวยมาก
ก็จริงๆคือเราก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วเนาะก็แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานใช่มาร่วมงานกันใน part ของละคร
เป็นผลงานใหม่ที่หลายๆคนก็อาจจะรอคู่ของเรานะครับที่ได้มาร่วมงานกันมาเล่นละครด้วยกันนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมาให้ดีครับ
โลกของเธอกับฉันเนี่ย อยู่คนละโลกเลย
ดราม่ากันต่อกับละครเพลงเรียกน้ำตาอย่างลูกผู้ชายหัวใจเพชรจากค่ายกันตนามูฟวี่ทาวหนุ่มช่างกลที่มาพร้อมฝันอยากเป็นศิลปินแต่เจอศึกรักต้องห้ามกับคุณหนูไฮโซแทนแทนตะวันและชิงชิงคริษฐาพร้อมแจกเคมีความน่ารักอีกครั้งต้องลุ้นว่าเสียงเพลงจะเป็นสื่อรักให้เขาทั้งคู่หรือเปล่าแต่บอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนเพราะรักครั้งนี้คุณพ่อไม่ปลื้มเตาสมชายมารับบทนี้สนุกแน่ค่ะ
ตั้งแต่ที่ได้ฟังเพลงก็หายเกรงเลยค่ะ
ครับ ต่างคนต่าง
เรื่องอัดเพลงเดี๋ยวแทนก็ต้องมีร้องกับพี่เต๋าด้วย
ครับ
ใช่
นี่ดีใจมากเรียกพี่ ไม่เรียกลุง
ลูกผู้ชายหัวใจเพชรค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ละครดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่หมดนะคะไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
ทำไมโลกถึงไม่ใจดีกับฉันบ้างนะ
ปมครอบครัวในอดีตนำพาให้เขาและเธอมาเจอกันชอนชวิตการและมะเหมี่ยวพรชดาเจอกันอีกครั้งในละครผีเสื้อสลับลายจากค่ายประภัสราโปรดักชั่นพร้อมด้วยพลอยรันดภาที่มาขัดขวางแบบสุดตัวเข้มข้นดราม่าจัดเต็มทั้งเรื่องชีวิตของสองพี่น้องที่ครอบครัวต่างชนชั้นศึกชิงความเป็นหนึ่งจึงเกิดขึ้นนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เพียบค่ะร่วมด้วยไตรจักรพัฒน์บิ๊กกฤษดาแก้มกวินตรานุกสุธิดาสาวรรณสาและอีกคับข้างแค่ชื่อนักแสดงก็สนุกแล้วนะคะ
รับแคบไม่ได้แล้วนะรับแคบไม่ได้แล้วนะพิรุธเลย
ก็อยากให้ติดตามถึงความเข้มข้นความดราม่าจนจบเลยนะคะคุณจะได้เข้าใจคำว่าผีเสื้อสลับลายจริงๆแล้วมันคืออะไรค่ะ
แต่เราต้องหยุดมันให้ได้
คอมเมดี้แอคชั่นก็มีให้ชมแม่จอมขวัญจากค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นถ่ายทอดชีวิตสาวนักสู้ประจำหมู่บ้านที่ต้องเจอกับหนุ่มฝาแฝดสองคาแรคเตอร์บิ๊กณัฐชัยชิมลางบทฝาแฝดครั้งแรกประกบคู่กับมินชีเศรษฐนันและแพมสุชานุชรวมด้วยอ้นอัครวัฒน์และเกรซฮาร์เปอร์เบื้องหลังกองนี้เฮฮาตามประสาวัยรุ่นวัยใสค่ะ
เก่งเลยฮะ
เก่งมากโดยเฉพาะลูกเตะคนนี้สุดยอด
คนชมเยอะแล้วนะ มันลื่น มันลื่น
ลูกเตะเขานี่สวยมาก
เออ ดูพี่เขาดิสภาพอ่ะ
เขาสามารถเตะเบิ้ลสามทีอ่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความสนุกรออยู่ติดตามได้ทุกเรื่องทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ
ปีใหม่นี้ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส วันนี้หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วค่ะ แก้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.